สวัสดีค่ะ มาพบกับ writer เขียนไขรักอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฟังนิยายเสียง ในนามปากกาเขียนไขรักนะคะ วันนี้ใน EP ที่ 4 นะคะ ก่อนไปฟังก็ฝาก Subscribe กดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วยนะคะ เรามาฟังกันได้เลยค่ะ อาจารย์คะ เสียงหวานใสที่ส่งเสียงเรียกอยู่หน้าประตูห้องรับแขกทำให้เขาจำต้องเงยหน้าจากไมค์แอร์ที่วางอยู่บนหน้าตัก ร่างบางในชุดกระโปรงสีฟ้านั้นขับผิวขาวๆของเธอได้อย่างน่ามอง จนสายตาคมเลื่อนลงต่ำมองถาดในมือที่เธอถืออยู่อย่างสนใจ พอดีป้าอุ่นให้เอามะม่วงน้ำปลาหวานมาให้อาจารย์ลองชิมดูอะค่ะ ปุณรวียิ้มเพียงนิดเดียวพร้อมกับพยักหน้าให้เธอเอาไปวางไว้บนโต๊ะ ไอรินจึงเดินอ้อมหลังเขาเข้ามา พร้อมกับก้มวางถาดไว้บนโต๊ะตรงหน้าเขา สายตาคมเหลือบไปมองของกินก็รู้สึกหิวขึ้นมา และไอ้เจ้าขนมไทยที่ถูกจัดวางเรียงไว้อย่างสวยงามในจานเล็กๆ นั้นก็ดูน่ากินไม่แพ้กัน ขนมต้มค่ะ ฝีมืออายเอง พอดีอายอยากกิน เลยไปซื้อของมาลองทำกับป้าอุ่น ยังไงอาจารย์ช่วยชิมให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าขาดอะไรไปหรือเปล่า ชายหนุ่มมองขนมในจานอย่างหวาดระแวง กลัวว่าเธอจะแกล้งใส่สลอดหรือวางยาพิษลงในขนมนั้น จนอาจจะทำให้ชีวิตเขา ถึงกับสู่ขิตก็เป็นได้ ไอรินเห็นสีหน้าเขาก็อดจะกลั้นยิ้มไว้ไม่ได้ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงหวานใส จนคนฟังอดจะขนลุกตาม แหม ไม่ไว้ใจอายขนาดนั้นเลยหรือคะ อ่ะ เดี๋ยวอายลองกินให้ดูก็ได้ มือบาง ใช้ส้อมน้อย จิ้มขนมใส่ปาก พร้อมกับเคี้ยวตุ้ยๆจนแก้มเนียนนั้นป่องออกมาเป็นลูก ก่อนจะเอาส้อมจิ้มขนมอีกชิ้น ยื่นไปตรงหน้าอาจารย์อย่างสนิทสนม จนคนตรงหน้าถึงกับอึ้งกับท่าทีของเธอ ริมฝีปากหนา ค่อยๆงับเจ้าขนมต้มสีชมพูนั้นเข้าปากช้าๆ กลิ่นหอมหวานของมะพร้าวดูนุ่มละมุนเข้าลิ้นกันดี จนเขาอดจะทึ่งในฝีมือการทำขนมของเธอไม่ได้ เป็นไงล่ะคะ อายบอกแล้วว่าอร่อย ดวงตากลมหยี ยิ้มจนมิด ความน่ารักและสดใสของเธอทำให้เขาอดจะยิ้มตามไม่ได้ แต่แล้วชายหนุ่มรีบตีหน้าขรึมเมื่อนึกถึงวีรกรรมของเธอที่ผ่านมา ไอรินจ้องมองใบหน้าหล่อนั้นก็รู้สึกใจสั่นไหวอีกแล้ว อีกทั้งปกติเธอไม่ค่อยเห็นเขาใส่แว่นตา แต่ในยามนี้แว่นตาใสนั้นกลับทำให้เขาดูดีขึ้นได้อย่างน่ามอง อาจารย์มีแฟนหรือยังคะ คำถามของเธอทำให้เขาถึงกับสำลักน้ำที่กำลังดื่มอยู่ ใบหน้าหล่อนั้นแดงเถือกจนถึงใบหู ดวงตาคมทอแสงประกายจ้า ยามจับจ้องมองไปยังใบหน้าหมวยของเธอ ที่ทำหน้านิ่ง อย่างกับตั้งใจฟังในคำตอบนั้น เราจะอยากรู้ไปทำไม ไม่ใช่เรื่องของเด็ก เขาพูดจบก็ก้มหน้าก้มตาพิมพ์งาน ราวกับไม่มีเธอนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วสรุปว่ามีหรือไม่มีล่ะคะ ตอบอายหน่อยสิ ดวงตาคมภายใต้แว่นใส เงยหน้ามองเธออย่างกับจะหาอะไรบางอย่าง ไม่มี แล้วก็ไม่คิดจะมีด้วย ผู้หญิงน่ารำคาญจะตายไป ไอริณถึงกับหน้าเสียเมื่อได้ยินแบบนั้น แต่อีกใจนึงก็รู้สึกยินดีที่เขายังไม่มีใคร ร่างบางจึงผุดลุกขึ้นยืน ก่อนจะขอตัวกลับ เพื่อไปอ่านหนังสือ ปุณณวีเห็นดังนั้น จึงเงยหน้าขึ้นมามองตามร่างบางที่เดินผ่านพ้นประตูออกไปด้วยความรู้สึกแปลกๆ ดวงตาคมก้มมองสายเรียกเข้าในมือถือ ก็ถอนหายใจ ร่างสูงจึงเดินออกมานอกบ้านเพื่อออกมารับลมเย็นๆในช่วงเวลาค่ำคืน ครับแม่ ไงเราไม่คิดจะมาเยี่ยมแม่เลยหรือไง หรือว่าใครสั่งไม่ให้มา ผมงานยุ่ง แล้วอีกอย่างแม่ก็มีเจ้าไปอยู่ด้วย ก็ไม่น่าจะเหงานะครับ ทำไมจะไม่เหงา นี่ตะปุน แม่ขอละ แต่งงานสักทีเถอะลูก แม่อยากได้หลานสักคนสองคนน่ะ ผมยังไม่พร้อมครับ คำก็ไม่พร้อม สองคำก็ไม่พร้อม แต่หมอปลายเขารอลูกมานานแล้วนะ แม่เองก็เห็นว่าหนูปลายเหมาะสมกับลูกที่สุด ไหนจะสวย รวย เก่ง อีกอย่างเขารักลูกมากเลยนะ หมอปลายหรือปลายฟ้า เพื่อนสนิทสมัยเรียนแพทย์ที่คุณแม่เขาหวังอยากจะได้เป็นสะใภ้ แต่เขากับปลายฟ้าเป็นได้แค่เพื่อนกันจริงๆ อีกอย่างปลายฟ้าก็ไม่ใช่ผู้หญิงในแบบที่เขาชอบ เพราะเธอเป็นเหมือนสาวยุคใหม่ที่สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายซะด้วยซ้ำ ไว้ผมพร้อมแล้วผมจะบอกนะครับ แค่นี้นะครับแม่ ผมง่วงแล้ว เขารีบตัดบทพูด ใบหน้าขรึมเครียด เงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน พลางถอนหายใจอย่างหนักหน่วง เพราะพ่อกับแม่ของเขาแต่งงานด้วยความเหมาะสม สุดท้ายก็ต้องหย่าร้างกัน เมื่อคนทั้งคู่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่15 ขวบ เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อ ส่วนน้องชายผู้เป็นแม่ได้เอาไปเลี้ยง ปล่อยให้เขาอยู่กับพ่อ ผู้ที่ทำแต่งานไม่เคยสนใจลูกชายคนโตซะด้วยซ้ำ ไอริณยืนหลบมุมอยู่ริมม่านหน้าต่างในห้องนอน ดวงตากลมแอบยืนมองผู้เช่าข้างบ้านด้วยแววตาอ่อนโยน สมองน้อยๆกลับหวนคิดถึงจูบแรกที่ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืม สองมือน้อยๆจับมือไปบนพวงแก้มร้อนของตัวเอง แม้อีกใจจะบอกว่าไม่สมควร แต่อีกใจก็กลับสั่นไหวทุกครั้ง ยามเห็นใบหน้าของเขา ปี 3กับการเป็นนักศึกษาแพทย์ อายเสร็จหรือยังลูก คุณพ่อรออยู่แล้ว ไอรินกระโดดลงมาจากบันไดทีละ3ขั้น ทำเอาคุณระดากับป้าอุ่น ต่างหันมามองหน้ากันกับความเป็นเด็กไม่รู้จักตัวของลูกสาว ดูดูทำเข้า โตแล้วนะลูก ทำอะไรให้มันเป็นผู้ใหญ่หน่อยสิคะ คุณระดาจับตัวลูกสาวหมุนไปมาในชุดนักศึกษามหาวิทยาลัย ทำให้เธอนึกถึงสมัยที่เธอรุ่นเท่ายายอาย เป็นอะไรที่สนุกมาก ตอนแรกเธอก็ไม่คิดหรอกนะ ว่าลูกสาวอยากจะเรียนแพทย์เหมือนพ่อ แต่เมื่อลูกสาวอยากเรียน เธอก็จะตามใจ ใบหน้าหมวยๆนั้น ยิ้มให้กับผู้เป็นแม่ ไอฝากสวัสดีคุณยายกับคุณตาด้วยนะคะแม่ ไว้ไอว่างไอจะไปเยี่ยม จ้าลูก ไปคราวนี้แม่ไปนานนะ หนูคงจะเหงาแย่ แต่ลูกแม่ก็โตพอจะดูแลตัวเองได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ป้าอุ่นยิ้มนิดๆให้สองคนแม่ลูก คุณหนูของนมเก่งจะตาย คุณผู้หญิงอย่าห่วงเลยนะคะ ไอรินยิ้มจนตาหยี พร้อมกับวิ่งไปจุ๊บคางสากของผู้เป็นพ่อ คุณพ่อขาอย่าลืมแคบหมูน้ำพริกหนุ่มมาฝากอายด้วยนะคะ หรือถ้ายังไม่กลับก็ส่งมาก็ได้ ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าฝีมือคุณยายเลยค่ะ ผู้เป็นพ่อยกมือยีหัวลูกสาวด้วยความเอ็นดู อยู่บ้านก็ทำตัวให้มันดีๆ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามอาปุนเขาได้นะลูก เพราะอีกอย่างปีหน้าหนูต้องไปฝึกงานที่โรงพยาบาล ยังไงก็ต้องเจออาปุนเขาอยู่บ่อยๆ นี่พ่อก็ฝากฝังเขาไว้ให้ช่วยดูแล เพราะทางนี้ก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น ไอรินเมื่อได้ยินชื่อนั้นก็หน้าแดง เพราะช่วงนี้เธอเรียนค่อนข้างหนัก ไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน จะเจอเขาก็ต่อเมื่ออยู่มหาวิทยาลัยเท่านั้น แม้เขาจะมาเลคเชอร์ในภาควิชาพิเศษ เธอก็ยังไม่มีเวลาได้คุยอะไรกับเขาสักเท่าไหร่ เพราะด้วยคำพูดของเขาในวันนั้น ก็เปรียบเสมือนกำแพงที่เขาตั้งเอาไว้สูงเลยทีเดียว และเธอเองก็เหนื่อยที่จะปีนกำแพงนั้น ที่เธอรู้ว่ายังไงเขาก็ไม่มีวันสนใจเด็กอย่างเธออย่างแน่นอน คุณระดาแอบสบตาผู้เป็นสามี เมื่อเห็นใบหน้าแดงก่ำของผู้เป็นลูกสาว หมอภัทระยิ้มน้อยๆให้กับคุณระดาอย่างคนรู้กัน แม้ฝ่ายชายไม่มีท่าทีอะไร แต่เวลาเขาคุยเกี่ยวกับบุตรสาว ชายหนุ่มก็มักจะเล่าถึงวีรกรรมของลูกสาวด้วยสีหน้ายิ้มๆ ไม่มีทีท่าว่าจะรำคาญแต่อย่างใด และตัวเขาเองก็พอจะรู้ว่าลูกสาวนั้นแสบใช่เล่นซะที่ไหน เราไปกันเถอะ เดี๋ยวพ่อแวะส่งเราที่มหาลัย ก็จะเลยไปเลย ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอก แล้วเดี๋ยวพ่อจะให้คนซื้อเอาไปให้ ไอรินยิ้มน้อยๆพร้อมกับหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าตามหลังผู้เป็นพ่อกับแม่ไปขึ้นรถ แต่ดวงตากลมก็อดจะชำเลืองมองไปยังบ้านข้างๆที่ยังคงปิดสนิท ราวกับไม่มีใครอยู่ยังไงอย่างนั้น ใบหน้าหมวยสลดลงเมื่อไม่เห็นคนที่เธอเฝ้าแต่คิดถึงตลอดมาณห้างสรรพสินค้าใจกลางเมือง เด็กสาวในร่างบางกำลังจับจ้องเลือกหนังสือในมืออย่างคิดไม่ตก ก่อนจะสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงกระซิบอยู่ด้านหลังของเธอ ดูอะไรอยู่เอ่ย ดูตั้งใจเชียวนะ ร่างสูงในชุดเสื้อเชิ้ตสีฟ้าพับแขนถึงข้อศอก บวกกับกางเกงสแลกสีเทาไม่สวมเข็มขัด ทำให้เธอถึงกับยืนอึ้งอยู่พักใหญ่ เพราะวันนี้เขาดูแต่งตัวไม่เหมือนอย่างที่เคย พี่ไปอายตกใจหมด เข้ามาทำไมเงียบๆล่ะคะ ไปยืนเอามือล้วงกางเกงไว้ทั้งสองข้าง พร้อมกับส่งสายตาชำเลืองมองหนังสือในมือของเธออย่างสนใจ อือหือ เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือแบบนี้เลยเหรอเรา สมัยพี่เรียนแค่ท่องก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ไอรินยิ้ม พร้อมกับอธิบายว่าเธออยากเก่งเหมือนพ่อ อยากศึกษาไว้ประดับความรู้เฉยๆค่ะ อีกอย่าง นี่ไอก็ใกล้จะได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วนี่พี่ไปมากับใครหรือคะ ดวงตากลม มองไปทางข้างหลัง ก็ไม่เห็นเขาจะควงใครมาเลยสักคนอย่างที่เคยเป็น มาคนเดียวไม่ต้องมองหรอก ไปหาอะไรกินกัน พี่หิวแล้ว ส่วนหนังสือนี่ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง เอามา เขาไม่พูดเปล่า แต่กลับคว้าหนังสือจากมือเธอทั้งสองเล่มมาถือเอาไว้ และเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์เพื่อคิดเงิน เดี๋ยวอายจ่ายเองค่ะพี่ไป เธอพยายามยื้อแย่งหนังสือจากมือเขา แต่ชายหนุ่มกลับจับมือเธอเอาไว้ พร้อมกับก้มลงพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงเบาๆ อยู่เฉยๆเถอะเรา แล้วนี่ใช้น้ำหอมอะไรทำไมหอมจัง อายถึงกับหน้าแดง เมื่อโดนเขาชมซึ่งหน้า เป็นหัวเชื้อที่อายผสมเองค่ะ ไว้วันไหนเดี๋ยวอายผสมให้พี่ไปขวดนึงนะ มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะบุคคล อย่างพี่ไปนี่ต้องแบบกลิ่นคาสโนวาหน่อยๆ จะได้มีผู้หญิงตามมาเป็นขบวนเยอะๆดีไหมคะ หมอไปถึงกับอึ้ง เมื่อโดนจี้จุดแบบนั้น แหมพี่ก็ไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นนะ เพียงแต่ผู้หญิงที่พี่ชอบอ่ะ เขายังไม่ยอมรับรักพี่สักทีนี่นะสิ คำพูดหวานๆและดวงตาคมที่มองสบตามา ทำให้ไอรินถึงกับอึ้ง อุ๊ย อายอยากกินอันนั้นน่ะ ไปกินอันนั้นกันดีกว่าค่ะพี่ไป หญิงสาวรีบเปลี่ยนเรื่องพร้อมกับลากแขนคนตัวโตกว่าให้เดินตามไป เมื่อเขาจ่ายเงินค่าหนังสือเสร็จแล้ว หมอไปได้แต่ถอนหายใจ พร้อมกับยิ้มน้อยๆในหน้า เมื่อเธอยังไม่มีใคร เขาก็น่าจะมีสิทธิ์บ้างแหละ เขาจะรอจนกว่าเธอจะพร้อม ในอีกด้านหนึ่ง ปุณรวีจ้องมองคนทั้งคู่ที่เดินไปยังร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยแววตาที่ต่างออกไป จนคนข้างๆต้องสะกิดเรียก ปุณคะ ปลายว่าเรากินอาหารเวียดนามดีไหมคะ ไม่อะ วันนี้ผมอยากกินอาหารญี่ปุ่น ไปลองร้านนั้นกันเถอะ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับเดินนำออกไปโดยไม่ถามว่าเธอจะกินหรือไม่กินเลยด้วยซ้ำ ทำให้เท้าเรียวยาวภายใต้ส้นสูงสีดำรีบซอยเท้าวิ่งตามเขาไปติดๆ เดียวแขนขาวๆของเธอคล้องเข้าไปยังแขนอันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนั้นอย่างแสดงความเป็นเจ้าของ เมื่อเห็นสายตาของผู้หญิงหลายๆคนที่ส่งสายตาหวานมายังชายหนุ่มข้างๆเธอ